รู้หรือไม่ลดน้ำหนักแบบยั่งยืนทำอย่างไร สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่วงหมอจีนอยากบอก วันนี้อยู่กับแพทย์จีนพัชชนรัตนคุณูปการหรือว่าหมอมิ้นนะคะ วันนี้หัวข้อที่จะพูดถึงนะคะก็คือการลดน้ำหนักยั่งยืนโดยวิธีการคุมอาหารแบบ IF นะคะ IF หรือ Intermittent Fasting นะคะ ก็คือหนึ่งในวิธีลดน้ำหนักนะคะ โดยการคำนวณจำนวนแคลอรี่แล้วก็จำกัดเวลาในการทานอาหารนะคะ ซึ่งระยะเวลาเนี่ยก็มีหลากหลายแล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละคนนะคะ อย่างเช่น 12 12 นะคะ ก็คือมีช่วงอดอาหาร 12 ชั่วโมง ช่วงทานอาหาร 12 ชั่วโมง หรือจะเป็น 19 5 นะคะ ก็คือมีช่วงอดอาหาร 19 ชั่วโมง ช่วงทานอาหาร 5 ชั่วโมง แต่ที่นิยมเนี่ยจะเป็น 16 8 นะคะ ก็คือมีช่วงอดอาหาร 16 ชั่วโมง แล้วก็มีช่วงที่ทานอาหารได้เนี่ย 8 ชั่วโมง ประโยชน์ของ IF นะคะ ก็คือ 1 ช่วย ทำให้เราลดน้ำหนักได้นะคะ ลดการกินจุกจิกตลอดทั้งวันนะคะ ช่วยให้เราคำนวณแคลอรี่ระหว่างวันได้ง่ายขึ้น ช่วยเพิ่มอัตรา การหลั่งของโกรทฮอร์โมนนะคะ แล้วก็ ช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญของไขมันนะคะในช่วงเวลาที่เราอดอาหารด้วย ค่ะ แต่ว่า point หลักสำคัญนะคะของการลดน้ำหนักนะคะ ก็คือการที่แคลอรี่ของอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยต้องไม่มากกว่าแคลอรี่ที่เราใช้ในแต่ละวันนะคะ ซึ่งแคลอรี่ที่ใช้ในแต่ละวันของแต่ละคนเนี่ยก็แตกต่างกันไปนะคะ ตามอายุเพศกิจกรรมที่ทำต่างๆนะคะ สมมุติเป็นตัวเลขง่ายๆให้ฟังแล้วกันนะคะ สมมุติคนคนนึงมีความต้องการพลังงาน 100 กิโลแคลอรี่ต่อวัน ถ้าเกิดเรากินมากกว่า 100 กิโลแคลอรี่ต่อวันเนี่ยน้ำหนักเราก็จะมากขึ้นได้ เพราะพลังงานส่วนเกินตรงนั้นนะคะก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นไขมันสะสมตามร่างกายนะคะ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือถ้าเรากินไม่ถึง 100 แคลอรี่เนี่ยแปลว่าน้ำหนักเราก็จะลดลงได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะการ ทาน IF เนี่ย ไม่ได้แปลว่าช่วงเวลาที่เราทานอาหารได้อย่าง 8 ชั่วโมงเนี่ยก็คือเราจะทานตลอดเวลา 8 ชั่วโมงทานจนอิ่มนะคะ สุดท้ายแล้วก็ยังต้องอาศัยความเข้าใจเรื่องของปริมาณสารอาหาร จำนวนของพลังงานจำนวนแคลอรี่นะคะ ก็กินให้เหมาะสมค่ะ ไม่อิ่มเกิน เลือกสารอาหารให้ดี เน้นไปที่โปรตีนนะคะ งดของมันของทอดของหวานนะคะ ยิ่งร่วมกับการออกกำลังกายด้วยเนี่ยจะยิ่งเป็นการทำให้ร่างกายเนี่ยดึงเอาพลังงานนะคะมาใช้ หากปฏิบัติได้ตามนี้เนี่ยก็จะทำให้การควบคุมน้ำหนักของเรานะคะยั่งยืนมากขึ้นค่ะ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่กับช่วงหมอจีนอยากบอกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ